ฟับในที่สุดเราก็เจอกับ Yamaha Xmax 300 ปี 2021 ฮะสวัสดีนี้ก็พบกับช่อง Moto Ride กันเช่นเคยนะครับ ตามคำเรียกร้องของใครหลายๆคนนะที่บอกว่า Xmax ของปี 2021 เนี่ยมีอะไรแตกต่างจากเดิมบ้าง ผมเคยทำคลิปมาเป็นคลิปแบบพรีวิวไประดับหนึ่งแล้วว่า ว่าแบบเอ้ย มันจะมีอะไรแตกต่างจากเดิมไหมสรุปคือมันมีแค่สี แต่วันเนี้ยเราลองให้มาดูรอบคันกันเลยดีกว่าฮะว่า แต่ละอย่างตรงเนี้ยมันมีอะไรที่มันน่าจะโดดเด่นกันบ้างฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคฮะสำหรับในเรื่องของ Yamaha Xmax นะฮะเราจะไล่ตั้งแต่ส่วนบนลงส่วนล่าง เดี๋ยวเราจะไล่เป็นลำดับนะฮะสำหรับในช่วงของแฮนด์นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างให้พูดคือเหมือนเดิมทั้งหมด แต่ผมจะอธิบายสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยอธิบายกัน ครับสำหรับในช่วงด้านซ้ายมือนะฮะตรงนี้จะเป็นเบรกนั่นเอง ซึ่งเบรกตรงนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะกระชับมือฮะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูเลยแล้วกัน กระชับมือมากฮะในส่วนไฟตรงนี้ก็จะมีในส่วนของไฟพาร์ทด้วยครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเค และมีไฟเลี้ยว และแต่ครับ ส่วนในทางด้านขวามือนะครับ จะมีในปุ่มของส่วน Start นั่นเองฮะ Off Run ไฟฉุกเฉิน และตรงนี้คือการปรับของเซตนั่นเองฮะไม่ว่าจะเป็นการปรับ traction control การปรับระยะ หรือแม้กระทั่งแบบว่าข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถนะฮะสำหรับใครที่สงสัยนะฮะสามารถดูคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงตัว i ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดู เรามาดูในส่วนของตรงช่วงเรือนไมล์กันบ้าง เรือนไมล์เป็นการผสมผสานของระหว่าง อนาล็อกและดิจิตอลฮะ คือจะมีเป็นดิจิตอลคือส่วนตรงกลางนั่นเอง และที่ส่วนตรงข้างๆจะเป็นแบบอนาล็อกนั่นเองฮะ จะมีความขลังตรงนี้ก็จะเป็นแบบโชว์แบบพวกค่าเครื่อง ส่วนตรงนี้ก็บอกความเร็วสถานะของเครื่องเนาะ แล้วก็กุญแจจะเป็นแบบกุญแจแบบ smart key นั่นเองนะฮะ กุญแจ smart key ใครหลายๆ คนอาจจะรู้ว่า เอ้ย มันเหมาะสมสำหรับการใช้งานไหมสำหรับคนที่ได้เคยใช้นะ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียว เพราะว่าด้วยความสะดวกสบายของตัวรถนะฮะ มันเหมาะสมสำหรับการใช้งานจริง ๆ และในปุ่มของตรงช่วงนี้นะฮะ มันสามารถเปิดปิดใต้เบาะได้ แต่ผมเปิดไม่ได้นะตอนนี้ก็ต้องขออภัยด้วยฮะ และในส่วนตรงนี้ก็จะมีในส่วนของคอนโซลหน้าฮะ คอนโซลหน้าตรงนี้จะมีทั้งหมด 2 ข้างคือข้างซ้ายและข้างขวา ข้างซ้ายตรงนี้จะมีเป็น USB charger นั่นเองฮะ หรือเรียกว่า charger socket ในส่วนของ charger socket ตรงนี้ก็จะสามารถชาร์จแบตขณะขับขี่รถได้เนาะ ในตำแหน่งของการวางเท้านะฮะ มันจะมี อยู่ประมาณ ที่ผมลองทดสอบมามีอยู่ 2 ตำแหน่งหลักๆ คือตำแหน่งของการวางเท้าแบบปกติ และการวางเท้าแบบยืด ผมกลัวเพื่อนๆมองไม่เห็น เดี๋ยวผมนั่งให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ปั๊บตำแหน่งของเรื่องตำแหน่งในการขับขี่นะฮะค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียว
สามารถรับรู้
ฟับฟับฟับค่อนข้างโอเคเลยนะฮะเพราะว่า1คือ ตำแหน่งนั่งของผู้ขับขี่เนี่ยมันจะทำให้ผู้ขับขี่นั้นสบายและไม่เมื่อยหลังหรือปวดหลังเกินไปตำแหน่งเบาะส่งผลทำให้แบบว่าเราสามารถลงขา ได้ค่อนข้างที่จะโอเคเพราะว่าตำแหน่งเบาะถ้าหากเราแบบมันกว้างตลอดเงี้ยขาเราจะยันไม่ถึงแต่ถ้าเราแบบว่าเราขยับมาด้านหน้าเงี้ยขาเราจะลงถึง ประมาณนี้เลยซึ่งมันส่งผลทำให้เวลาแบบว่าเวลาจอดรถอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายใช่ไหม โอเคฮะและถ้าหากเราขับขี่ตำแหน่งนั่งก็จะมี2นั่งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ซึ่งปรับเป็นสไตล์การใช้งานของแต่ละคน และในส่วนของใต้เบาะจะสามารถเก็บหมวกกันน็อกได้2ใบ แบบเต็มๆเลยฮะใต้เบาะค่อนข้างที่จะกว้างมากเดี๋ยวผมเปิด insert ให้ดูเนาะแล้วก็ในส่วนช่วงท้ายบาร์จับนี่ค่อนข้างโอเคฮะจับได้กระชับเครื่องยนต์มีขนาดอยู่292 cc ฮะ single overhead camshaft และเจ้าเครื่องตัวนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ ในส่วนไฟท้ายและไฟหน้านะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ LED ฮะ ซึ่งผมคิดว่ารูปโฉมในกรณีของตัวนี้นะฮะสามารถ เป็นความเด่นสะดุดตาที่คิดว่าเอ้ยถ้าใครเห็นเนี่ยรู้เลยว่าเป็นตระกูลแม็กไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านหน้าและด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นแบบสีสันประมาณนี้เลย และระบบเบรกเป็นแบบ ABS ทั้งหมดหน้าและหลังครับ แล้วก็ และถ้าหากแบบว่าเอ้ยเพื่อนๆคิดว่าคันนี้จะเหมาะกับคุณไหมผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับคนใช้งานในชีวิตประจำวันนะ ชิลสามารถปรับระดับได้ให้สูงให้ต่ำแต่เราต้องขันน็อตในการปรับระดับเนาะ โอเคฮะ และ อันนี้คือการอธิบายเบื้องต้นสำหรับการแนะนำของรถจักรยานยนต์ Yamaha Xmax 300 ปี 2021 แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบ บ๊ายบายครับ